หากพูดถึงเรื่อง วันขึ้นปีใหม่ ทุกคนคงคิดว่าเป็นเทศกาลหนึ่งที่จัดขึ้นช่วงวันแรกของสัปดาห์นั่นเอง ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่นั้นต้องผ่านอะไรมาบ้าง วันขึ้นปีใหม่มีประวัติความเป็นมาซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยตามความเหมาะสมตั้งแต่ในสมัยเริ่มแรกเมื่อชาวบาบิโลเนียเริ่มคิดค้นการใช้ปฏิทิน โดยอาศัยระยะต่างๆของดวงจันทร์เป็นหลักในการนับเมื่อครบ 12 เดือนก็กำหนดว่าเป็น 1 ปีและเพื่อให้เกิดความพอดีระหว่างการนับปีตามปฏิทินกับปีตามฤดูกาลจึงได้เพิ่มเดือนเข้าไปอีก 1 เดือนเป็น 13 เดือน ในทุกๆ 4 ปี ต่อมาชาวอียิปต์กรีกและชาวเซมิติกได้นำการปฏิบัติของชาวบาบิโลเนียมาดัดแปลงแก้ไขอีกหลายคราวะเพื่อให้ตรงกับฤดูกาลมากยิ่งขึ้นจนถึงสมัยของกษัตริย์จูเลียสซีซาร์ประมาณ 46 ปีก่อนคริสต์ศักราช ได้นำความคิดของนักดาราศาสตร์ชาวอียิปต์ชื่อโยซิเยนิสมาปรับปรุงให้ 1 ปีมี 365 วัน โดยทุกๆ 4 ปีให้เติมเดือนที่มี 28 วันเพิ่มขึ้นอีก 1 วันเป็น 29 วันคือเดือนกุมภาพันธ์เรียกว่าอธิกสุรทิน เมื่อเพิ่มให้เดือนกุมภาพันธ์มี 29 วันให้ทุกๆ 4 ปี แต่วันในปฏิทินก็ยังไม่ค่อยตรงกับฤดูกาลนัก คือเวลาในปฏิทินยาวกว่าปีตามฤดูกาลเป็นเหตุให้ฤดูกาลมาถึงก่อนวันในปฏิทิน และในวันที่ 21 มีนาคมตามปีปฏิทินของทุกๆ ปีจะเป็นช่วงที่มีเวลากลางวันและกลางคืนเท่ากันคือเป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงทิศตะวันออกและลับลงตามทิศตะวันตกวันนี้ทั่วโลกจึงมีช่วงเวลาเท่ากับ 12 ชั่วโมงเท่ากันเรียกว่าวันทิวราตรีเสมอภาคมีนาคม Equinox in March แต่ในปีพุทธศักราช 2125 วัน Equinox in March กลับไปเกิดขึ้นในวันที่ 11 มีนาคมแทนที่จะเป็นวันที่ 21 มีนาคม ดังนั้นพระสันตะปาเกรกรีที่ 13 จึงทำการปรับปรุงแก้ไขหักวันออกไป 10 วันจากปีปฏิทิน และให้วันหลังจากวันที่ 4 ตุลาคมพุทธศักราช 2125 แทนที่จะเป็นวันที่ 5 ตุลาคมก็ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 15 ตุลาคมแทน ใช้เฉพาะในปีพุทธศักราช 2125 ปฏิทินแบบใหม่นี้จึงเรียกว่าปฏิทินเกรกอเรียนจากนั้นได้ปรับปรุงประกาศใช้วันที่ 1 มกราคมเป็นวันเริ่มต้นของปีเป็นต้นมา